อาร์มกรกันต์จัดคอนเสิร์ตการกุศลทำบุญสร้างพระประธาน เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อใจบุญสำหรับหนุ่มอาร์มกรกันต์ที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้จัดงานคอนเสิร์ตการกุศล Arms Around Me Charity Concert แต่ธีมตามหาปริศนาของท่านชายพจน์เนื่องในวันเกิดครบรอบ 32 ปี โดยมีผู้ใจบุญและแฟนคลับจำนวนมากร่วมงานกันอย่างอบอุ่นซึ่งงานนี้หนุ่มอาร์มกรกันต์ได้ขนเพลงสุดพิเศษมาโชว์ให้ฟังกันอย่างจุใจ รวมถึงเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับที่สร้างความประทับใจให้กับหนุ่มอาร์มอย่างสุดซึ้ง และที่สำคัญของงานนี้ก็คือ รายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ต โดยไม่หักค่าใช้จ่ายนั้น จะนำไปทำบุญเพื่อสร้างพระประธาน ณที่พักสำนักสงฆ์นิพพาวันจังหวัดเลยโดยหนุ่มอาร์มกล่าวว่ารู้สึกอิ่มบุญ อิ่มใจที่ได้จัดงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ ได้เห็นแฟนคลับและผู้ใจบุญได้มาฟังเพลงและร่วมทำบุญในคราวเดียวกันเลย ซึ่งในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ได้นำเงินทั้งหมดไปสร้างพระประธานหน้าตัก 60 นิ้ว โดยเลือกวัสดุที่คงทนที่สุด นั่นคือหินหยกขาว ถึงแม้งบประมาณจัดสร้างจะสูง แต่เชื่อว่าในช่วงต้นปี 64 นั้น โครงการน่าจะสำเร็จครับขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ส่วนปีต่อไปถ้ามีโอกาสจัดอีก ก็อยากเปลี่ยนไปทำบุญช่วยสังคมบ้าง และคงจะจัดเป็นคอนเสิร์ต เพราะเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุด